ว่า งานวันนี้มีแม่ม่ายหรือเปล่าครับ มีไหมครับ มีใครเป็นแม่ม่ายไหมฮะ แต่ว่าใครที่เป็นแม่ม่ายรายวันนี่คือ ไม่น่าไว้ใจนะครับ เฮ้เฮ้ ตอนคุณมาคุณบอกว่าอยากกับสามีเป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ แม่ช่อชะมวงกำลังเป็นช่วงผลัดใบ กระดังงาหล่นไปเลยติดใจหอมจังแม่แตงเขาตายก็ตกเป็นไม้แฟนเมินเลยหวานทานเพลินดูสองเนินเนอ ตึงตัง เมื่อฟังใกล้ไปมีทางจะไม่มากันเผลอใจไปอิงอัง อนิจจังอนิจจา เก็บ ขนมตกดินเก็บเศษรักจากกินมันผิดศีล สิ้นท่า ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเหวกามาไม่ได้เรียนโหราวันข้างหน้าเกินทำนายตอนคุณมาคุณบอกว่าอยากกับสามีได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปเดีย กันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไร ถ้าน้องไปเจอ คนใหม่อย่าหลอกใคร นะน้อง ครา รู้สึกว่าฝั่งนี้จะมีแม่ไม้นะเนี่ยฝั่งเนี้ย ใช่ไหมครับฝั่งนี้ ไปหลอกใครว่าเป็นแม่ไม้หรือเปล่า ฮะ มีแฟนหรือยังครับ ไม่มีเนาะ เก็บความโสดไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย ฝั่งนี้มีแม่ไม้ไหมครับมีไหมครับฝั่งนี้มีไหมครับ เก็บ ขนมตกดินเก็บเศษรักจากกินมันผิดศีล สิ้นท่า ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเหวกามาไม่ได้เรียนโหราวันข้างหน้าเกินทำนายตอนคุณมาคุณบอกว่าอยากกับสามี ได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปเดียว กันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไรถ้าน้องไปเจอ คนใหม่อย่าหลอกใคร นะน้อง อร์ไพร ใครปรบมือขอให้รวยครับ จบไปแล้วกับสามงานเพลงนะครับผมขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจนะครับสำหรับผม Birthday ไทดอลมิวสิค นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อยู่กันไกลมากเลยอ่ะ นู้นเลยโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะฮะอ่ะ อะไรนะครับได้ครับมาถ่ายรูปกันนะครับ นับ1 2 3คนถ่ายยิ้มนะครับ โอเคครับผมอ่ะคนเดียวนะครับ เพราะว่ามีจัดทรงอ่ะมา ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอ แนะนำตัวนะครับให้กับทุกท่านได้รู้จักนะครับบางท่านก็เคยเห็นกันแล้วนะครับบางท่านก็ยังไม่เคยนะครับผมพระเอกลิเกนะครับเบิร์ดเดย์สอนทองนะครับเจ้าของคณะลิเกซุปเปอร์ลิเกคอนเสิร์ตเบิร์ดเดย์โชว์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่งบทบาทนะครับเบิร์ดได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปิน ค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับไทดอลมิวสิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้มีผลงานเพลงของตัวเองนะครับออกมาแล้วนะครับชื่อว่าผลงานเพลงสุดโสภา ไม่รู้ว่าเคยได้ฟังกันหรือยังนะครับ เคยไหมครับเคยฟังหรือยังสุดโสภาเคยฟังหรือยังครับ เคยแล้วนะโอ้ชื่นใจจังเลยนะครับก็มีนางเอกน้องปอยนะครับธนชาเป็นนางเอก MV ให้สำหรับผลงานเพลงแรกนะครับของเบิร์ดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมีเพลงสุดโสภาให้ฟังกันนะครับในช่วงท้ายๆนะครับผมวันนี้ต้องออกตัวเลยนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทำงานกันทุกวันทุกคืนเลยนะครับผมเมื่อ2วันที่ผ่านมาก็ถ่ายซีรีส์นะครับตั้งแต่ตี 4จนถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ <laughs> คิดว่าสภาพของน้องปอยก็ไม่ต่างจากผมแน่นอน <laughs> วันนี้น้องปอยมาแสดงลิเกคิดว่าน่าจะจมูกบี้เหมือนผมนี่แหละ <laughs> เพราะว่า เราถ่ายทำกันแบบว่าหนักหน่วงมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราต้องเร่งนะครับก็ฝากไปด้วยสำหรับซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับปีนี้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนทางช่องวัน 31 นะครับผมอ่ะ จบไปแล้วใน part เพลงช้านะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับยังมีเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงนะครับที่จะมามอบให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้เลย พื้นที่ยังว่างนะครับมาเติมได้เลยนะครับคุณแม่มาแล้วคุณแม่มาด้านหลังคุณแม่มาเชิญเลยครับเชิญ ไปเที่ยวสุพรรณบ้านเกิดเบิร์ดเดย์กันดีกว่าฝั่งนู้นว่าไงมาแล้ว สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันละทวนหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านเอ้าไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณีหลวงปู่ช่วยที ช่วยทีติดวัดโพธาราม แถวนี้ไม่ลุกเลยแถวเนี้ยแถวนี้ลุกสิลุกสิลุกเฮ้ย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 ลุกหน่อยแล้วลุกหน่อยแล้วลุกหน่อยแล้วลุกหน่อยมาเฮ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ละสามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันละทวนหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมอ เฮ ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นเนเท ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม อ้าวมันม้วนมันม้วนต่ออีกหนึ่งเพลงแล้ว